ยุโรปวิกฤตเละเทะ พลเมืองเบื่อหน่ายสงครามก่อความวุ่นวายหนัก โปรดกดปุ่มติดตามด้านล่างไว้เพื่อไม่ให้พลาดบทวิเคราะห์ข่าวต่อไป ผลจากประเทศในยุโรปที่ส่วนใหญ่อยู่ในฝ่ายสัมพันธมิตรกลุ่มนาโต ถูกสหรัฐอเมริกาดันหลังให้ส่งเงินอาวุธทหาร ไปตกหล่มลึกสงครามในยูเครนนานกว่าปีครึ่ง ทำให้เศรษฐกิจสังคมย่ำแย่อย่างหนักมาก สื่อ Daily Express รายงานว่า จากการสำรวจความคิดเห็นของยูโรบารอมิเตอร์ แสดงให้เห็นว่าชาวยุโรปกลางและยุโรปตะวันออก เบื่อหน่ายกับการคว่ำบาตรรัสเซีย ที่ส่งผลย้อนกลับให้เกิดอัตราเงินเฟ้อรุนแรงในยุโรป เฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ความต้องการคว่ำบาตรรัสเซียที่มีการสำรวจ เช่น โปแลนด์ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอสโตเนีย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สโลวาเกีย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮังการี สามสิบเปอร์เซ็นต์ บัลแกเรีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูเหมือนว่าทัศนคติชาวยุโรปหลายล้านคน กำลังสวดภาวนาให้รัสเซียมีชัยชนะสงคราม หรืออย่างน้อยก็ขอให้ประเทศของตน ถอยห่างออกจากยูเครนทีละเล็กทีละน้อย โดยเฉพาะชาติในยุโรปตะวันตกยิ่งแสดงออกโจ่งแจ้งทางพฤติกรรมออกมา ยูไนท์ซึ่งเป็นสหภาพแรงงานที่เป็นตัวแทนของคนงาน ในเขตทาวเวอร์แฮมลิสในลอนดอน ไม่ยอมรับผลการเจรจาขึ้นค่าจ้างจำนวน สองพัน ปอนด์ต่อปี โดยให้เหตุผลว่าการขึ้นเงินเดือนแค่นี้ต่ำกว่าอัตราเงินเฟ้อที่สูงลิ่ว ผลความขัดแย้งทำให้เจ้าหน้าที่สุขาภิบาล นัดหยุดงานประท้วงเรื่องค่าจ้าง ทำให้ขยะไม่ถูกจัดเก็บ กรุงลอนดอนอังกฤษจมอยู่ในกองขยะมากขึ้นเรื่อยๆ สกปรกเลอะเทอะ ส่งกลิ่นเหม็นเป็นสัปดาห์ที่สองแล้ว และคนงานมีแผนจะนัดหยุดงาน ยาวไปจนถึงกลางเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในย่านทาวเวอร์แฮมลิตส์ซึ่งเป็นตลาดท้องถิ่นที่คึกคัก เป็นที่รู้จักของชาวลอนดอนและนักท่องเที่ยว แทบจะเดินไม่ได้แล้ว เพราะปริมาณขยะกีดขวางถนน และทางเท้าในระดับที่มากกว่าปกติ ชาวบ้านต่างพากันโพสต์รูปภาพและวิดีโอบนโซเชียลมีเดียประจาน พร้อมบ่นกลิ่นเหม็นคละคลุ้ง คนเดินถนนหลายรายพบหนู และสัตว์กัดแทะนำโรคอื่นๆ เพิ่มขึ้นอย่างมาก ท่ามกลางการปล่อยปละละเลยจากสภาท้องถิ่น และนายกเทศมนตรีลุตฟูรอมาน ที่เคยถูกห้ามไม่ให้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองฐานฉ้อโกง แต่ปีที่แล้วเขากลับมาสู่อำนาจอย่างน่าสงสัย จนเกิดข้อพิพาทค่าแรงงานในที่สุด ส่วนในฝรั่งเศสที่เพิ่งผ่านการจลาจลสงครามกลางเมือง เผาบ้านเผาเมืองและทุบทำลายทรัพย์สินจนวอดวายทั้งประเทศ ผ่านมาไม่กี่เดือนเริ่มเกิดเหตุความวุ่นวายอีกแล้ว เมื่อคนงานรถไฟฝรั่งเศสนัดหยุดงานทั่วประเทศ ต่อต้านการแปรรูปและปฏิรูปการขนส่งสินค้าทางราง ม็อบกลุ่มหนึ่งที่โกรธแค้นอย่างมาก ได้บุกเข้าไปในกระทรวงการเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศในกรุงปารีส ต้องใช้ตำรวจปราบจลาจลจำนวนมาก ควบคุมสถานการณ์ไม่ให้ลุกลามบานปลาย สาธารณรัฐเช็กได้ส่งซากเครื่องบินรบเก่าในพิพิธภัณฑ์ แยกส่วนส่งขายเงินกู้ให้ยูเครนไปหมดแล้ว จึงถูกสหรัฐบีบให้ต้องกู้ยืมเงินซื้อเครื่องบินขับไล่เทพรุ่นมีปัญหา แพ้นกดั้งหักตกกองขยะ เอฟ สามสิบห้า เอ จำนวน ยี่สิบสี่ ลำ โดยสหรัฐให้คำมั่นสัญญาว่า จะมายืนเคียงข้างวางบินเสมอไม่ต้องกลัว และยังพยายามบีบบังคับให้ขายซากเครื่องบินขับไล่ ซอก เจ เอ เอส สามสิบเก้า เอ บี จำนวน สิบสอง ลำ ที่พังชำรุดใช้การไม่ได้ให้กับยูเครนด้วย โปแลนด์เพิ่งถูกสหรัฐบีบให้กู้เงิน สองพัน ล้านดอลลาร์ ซื้ออาวุธดีๆตัวเปลี่ยนเกม เพื่อหวังเป็นกองทัพบกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรป สามารถสู้กับกองทัพเยอรมนีได้ ล่าสุดเพิ่งลงนามกับกลุ่มบริษัท Westinghouse ของสหรัฐ ออกแบบสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งแรกของประเทศ อ้างว่าคว่ำบาตรก๊าซราคาถูกจากรัสเซียไปแล้ว จึงต้องเพิ่มความมั่นคงด้านพลังงานไฟฟ้า โดยการก่อสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทางตอนเหนือของโปแลนด์ จะใช้เงินกู้ประมาณ สองหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์ โดยจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งแรกในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก หรืออีก สิบ ปีข้างหน้า โปแลนด์จึงเป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด ประเทศสหภาพยุโรป ที่จะมีโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ วิเคราะห์ว่าเมื่อเข้าสู่ฤดูหนาว ฝ่ายระเบียบโลกเก่าขั้วเดียวทวีปยุโรป จำเป็นต้องใช้พลังงานทุกชนิดมากขึ้น ทั้งแร่ยูเรเนียมก๊าซน้ำมันถ่านหิน จะส่งผลให้ฝ่ายจัดระเบียบโลกใหม่หลายขั้ว รัสเซีย กลุ่ม โอเปกพลัส และแอฟริกาจะบีบหนักขึ้น โดยลดการผลิตและส่งออก จนเกิดความต้องการ demand สูงกว่า supply ดันให้ราคาพลังงานพุ่งทะยานขึ้นไป จะทำให้ฝ่ายกุมพลังงานจะโกยเงินจนร่ำรวยขึ้นในช่วงสั้นๆ แต่ยุโรปจะยากจนลงในระยะยาว ปัจจุบันรัสเซียควบคุมตลาดแร่ยูเรเนียมนิวเคลียร์เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลก และยังควบคุมแหล่งแร่นี้ในแอฟริกาได้แล้วเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในยุโรป ย่อมอยู่ในกำมือรัสเซีย จะบีบก็ตายจะคลายก็รอดอย่างแน่นอน ดูจบแล้วโปรดกดปุ่มติดตามไว้และกดไลค์คลิปนี้ เพื่อไม่ให้พลาดบทวิเคราะห์ข่าวต่อไป